มันสมองล้วนๆครับ ครับ หัวคิดล้วนๆครับปัญญาล้วนๆครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel หนุ่มภูทรนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็สิพาเบิ่งจอห์นเดียร์ 3036E นะครับ นี่คือหัวสมองล้วนๆนะครับ การเคลื่อนย้ายท่อนะครับของพ่อผมนี่แหละครับนี่คือหัวสมองนะครับ มัดเสือกใส่ท่อนะครับ คนใหญ่ ท่อมาฝังน้ำนะครับ จาก ข้างบนครับนะครับ เอามาฝังใส่ท่อ หัวหน้านะครับน้ำท่วมนะครับ เฮ็ดคลองระบายน้ำใหม่นะครับ หน้าผมเป็นหน้า น้ำของหม้อบนไหลมาหน้าผม ทุกปีนะครับเป็นคลองน้ำระบายของหม้อนะครับต้องเฮ็ดคลองน้ำระบายออกนะครับ เพื่อบ่ให้น้ำ เสียจากหัวผักนะครับน้ำสบู่น้ำแฟบนะครับมันมาถือเขานะครับ เสียให้ต้นเขาเขียวครับแต่ว่า <coughs> ให้เป็นโรคนะครับเป็นต้นอ่อนๆอ้วนๆนะครับแล้วก็เม็ดดำๆนะครับ ก็เลยต้อง ทำการเฮ็ดคูนะครับ เฮ็ดคลองน้ำนะครับแล้วก็ใส่ท่อนะครับปล่อยน้ำเสียออกนะครับบ่ให้มาเข้าในที่นานะครับ พอเราก็เอามาได้อันหนึ่งนะครับ มันสมองล้วนๆครับ นะครับแล้วมาได้ท่อหนึ่งนะครับผมเป็นคนเฮ็ดคูนะครับ ให้น้ำไหลไปน้ำคูนะครับบ่ให้เขามาใน ตัวให้นานะครับ นะครับ จนกว่าฮอดหัวนาเลยครับ นี่ผมได้เฮ็ดคลองไว้ครับ คลองน้ำไหลนะครับ แต่สิขุดซื้อได้พอ ขุดนี่บ่ เอารถไถที่ปาดเอาหาง จังเฮ็ดไม้นี่ปาดนี่ออกคู่นี่ออกเอารถไถ ปาดมาซะก่อนจะขุดเอามันจึงบ่ได้เมื่อย นี่ครับเดี๋ยวจะเอาท่อมาใส่นี่นะครับ ท่อใส่ซื่อนี่ครับ ฝังท่อใส่สองอันนะครับให้น้ำไหลมาจากขุมไตเขานี้นะครับ มันสิพ่อไปเลยบ่สองอัน เสียวออกหรือเสียวเข้านี่ ครับ หัวคิดล้วนๆครับปัญญาล้วนๆครับมื้อนี้ จะว่าคู่มันหน่อยโพดบ่พ่อ ฮะ โอ้กกวยงามขนาดพี่น้อง มะม่วงสุกบ่แม่
มันเป็นผลนะ
มะม่วงยังม่วงแรดบ่ ให้ต้นของไม่เห็ดนี่เนี่ยมันติดมาทั้งสองอันตัวแม่ เสียบยอด ติดทั้งสองอันเลยพันเดียวกันนี่เนาะเอามาใส่เนาะ
เดี๋ยวย่างต้นนั้นไปเฮ็ดต้น
เดี๋ยวขอยสิไม่เฮ็ดให้
มันต้นอยู่ชื่อมันดังไฟนะ แดดเลย
ครับท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปแล้วผมขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ย่างเขา
เจ้าสิไปไสบัดนี้ไปไถพุ่นอยู่บ่ ครับกระสันกะ บ่าวหนุ่ยมูลภูธรกะผมขอฝากจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ
ซ้ำนี่บ่ สุดแต่เด่น
เดี๋ยวจึงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ